ติ๊ก เจษฎาภรณ์เคลื่อนไหวถามกกต.มีไว้ทำไม คนแห่กดไลค์ถล่มทลาย ติ๊กฝากถึงกกต.เห็นด้วยทั้งประเทศ ติ๊ก เจษฎาภรณ์เคลื่อนไหวถามกตต.มีไว้ทำไม หลังจากที่กกต.มีมติเอกฉันท์ให้ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพสสของนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อในฐานะหัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 3 ประกอบมาตรา 101 วงเล็บ 6 หรือไม่ จากเหตุมีชื่อถือหุ้นครองสื่อบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชนจำนวน 42,000 หุ้น รวมทั้งมีคำขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่สสไว้จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัย ล่าสุดติ๊ก เจษฎาภรณ์ ผลดีดารานักแสดงคนดังได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงกรณีดังกล่าวผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว โดยระบุข้อความสั้นๆว่ากกต.มีไว้ทำไมคะ โดยมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นและเห็นด้วยกับทวิตเตอร์ของพระเอกหนุ่มกันเป็นจำนวนมาก